เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา พูดถึงเรื่องของการหย่านมของครอบครัวแมวจรครอบครัวนี้นะครับ อันนี้คือแม่เหมียวแมวจรเคียวโกะของเรานั่นเองนะครับ เขาเพิ่งให้อาหารลูกๆเสร็จเนาะเขาก็เลยออกมาพักผ่อนอยู่บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายครอบครัวนี้นะครับ เข้ามาอยู่ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันจะมีแมวจรเพศผู้นะครับ มาป้วนเปี้ยนแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดการผสมพันธุ์ใหม่ หรือทำร้ายเด็กๆของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้เด็กๆเหล่านี้ก็ทานนมแม่เสร็จแล้วเนาะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเก่าๆนะครับ ซึ่งผม ได้ย้ายครอบครัวนี้มาอยู่ในบ้านเนาะ ตอนนี้เด็กๆอายุได้ห้าสัปดาห์แล้วนะครับ กำลังเข้าสู่ขั้นตอนการหย่านมนั่นเองนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเด็กๆก็กำลังหลับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป เตรียมอาหารไว้ให้เขานะครับ ว่าวิธีการหย่านมของผมเนี่ย มีขั้นตอนอย่างไรใช้อาหารประเภทไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็เริ่มอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็จะให้เด็กๆพักผ่อนกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาตื่นมาเล่นกันแล้วค่อยเอาอาหารมาให้เขาชิมนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมอาหารกันดีกว่านะครับ ส่วนอาหารที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นมีโอสำหรับลูกแมวนะครับผมก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ เราก็จะมาผสมน้ำอุ่นนะครับ เพื่อให้ ตัวเม็ดอาหารเนี่ยยุ่ยนะครับ แล้วก็บดคล้ายๆโจ๊กนะครับ คล้ายๆข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็ให้ลูกแมวได้ทานแล้วก็ได้ชิมกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียม กันเลยนะครับ สำหรับปริมาณอาหารนะครับ ก็จะให้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นการแค่แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ลองให้ลูกแมวลองทานดูนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าให้เป็นอาหารหลักโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าแม่แมวเขากำลังดูแลอยู่นะครับผม เราก็จะผสมน้ำลงไปนะครับ นี่แบบนี้ เนาะ แล้วก็ให้อาหารนี้มันเปื่อยนะครับ แล้วเราค่อยมาแบบ ขยี้ขยี้นะครับ แล้วก็บดบดให้เละๆคล้ายๆโจ๊กนั่นเอง แล้วก็ไปให้ลูกแมวทาน ซึ่งระยะเวลาในการแช่เนี่ยก็ประมาณ สามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ ส่วนด้านนี้ผมยังไม่แช่น้ำนะครับ เดี๋ยวผมรอให้ฝั่งนี้เริ่ม เริ่ม เอ่อ เริ่มเปื่อยก่อน แล้วผมค่อยจะแช่น้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมจะให้เขาทานสองแบบนะ เพราะว่าตอนนี้อายุเขาเยอะแล้วนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องกินอาหาร แบบ เอ่อ เละเป็นโจ๊กอย่างเดียวนะครับ เขาสามารถที่จะเคี้ยวอาหาร เอ่อ ที่เป็นเม็ดได้แล้วเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะว่าผมเริ่มให้เขากินตั้งแต่อายุเขาสี่ สี่สัปดาห์นั่นเองนะครับ เราก็จะผสมไปทั้งแบบ บดเป็นข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็แบบเป็นเม็ดอ่อนๆ ให้เขาได้เคี้ยวเล่นนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราก็จะรอเวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีเราก็จะมาทำการ บดอาหารให้เขานั่นเองนะครับ ในขณะที่เรารอเวลานะครับ ให้อาหารเม็ดนี้มันเริ่มเปื่อยนะครับ เราก็จะมาดูเด็กๆนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มตื่นแล้วนะครับผม นี่น่ารักใช่ไหมนะครับ อันนี้คือลุงหนวดของเรานะครับ ลุงหนวดตรวจตลาดเพราะว่ามีหนวดตรงหน้านี่นะครับ อันนี้ส้มวิบวับนะครับ น้องส้มเป็นพี่คนโตนะครับ แล้วก็น้องซีโน่นี่อย่างนี้ <laughs> เป็นไงละเออเดี๋ยวตอนนี้นะครับ อยากจะบอกว่าเด็กๆเนี่ยอายุห้าสัปดาห์แล้วนะครับ จริงๆแล้วผมเริ่มการหย่านมให้เขาเนี่ยตอนสัปดาห์ที่สี่นะครับ ก็คือให้อาหารแบบเละๆเนาะคล้ายๆโจ๊กนั่นเองนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มทานอาหารแบบเม็ดได้แบบแข็งขึ้นนะครับ ไม่ต้องแบบบดเป็นเละจนเป็นโจ๊กอะไรขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้ก็จะสาธิตให้ดูนะครับว่าเปรียบเทียบว่าลักษณะที่เขาโตขึ้นแล้วเนี่ยการทานอาหารของเขาสองแบบเนี่ยเขาจะทานแบบไหนได้ดีกว่ากันนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงแมวจรเนาะแล้วก็อยากที่จะทำการหย่านมนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวยังไงเราก็จะให้เด็กๆเล่นกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอให้อาหารเราเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็จะไปเตรียมอาหารกันต่อนะครับผมแล้วค่อยมาให้เด็กๆได้ทานกันนะครับ ตอนนี้ก็จะดื้อมากๆนะครับผมกำลังอยู่ในวัยที่กำลังซนนะครับ คือเขาไม่กลัวคนนะครับ เพราะว่าแก๊งแมวจรแก๊งนี้เนี่ยผมทำการคลอดเขาเองนะครับผม แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงกับแม่แมวนะครับ ตอนนี้ก็ได้ย้ายเข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันมีพวกสุนัขจรจัดแล้วก็แมวจรจัดนะครับ มารังควานมารบกวนเนาะ ตอนนี้แม่เขาก็ออกไปล่าสัตว์เล็กๆสัตว์น้อยๆนะครับ เพื่อที่จะทานเป็นอาหารเสริมนะครับ ดูดูท่าทางเขานี้จะหยอกพี่นะครับ นี่จะกระโดดใส่กันนี่น่ารักเลยใช่ไหมนะครับ ตอนนี้ไปครับ เดี๋ยวเราไปรอเวลาอะไรก็เตรียมอาหารของเรากันต่อนะครับผม